สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ FC บัวแดงนะครับ ใครที่เข้ามาดูในช่องผมก็เห็นผมปลูกบัวแดงนะครับ บัวแดง คนที่เคยกินแล้วก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่เคยกินถามว่ากินกับอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยมาดูแจ่วนะแจ่วนะครับ จิ้มแจ่วได้นะครับ บัวแดงเนี่ยครับ ตามด้วยตัวนี้ กากหมู ข้าวเหนียว บัวแดงนะครับ กินกับอะไรก็ได้ ส้มตำก็ได้นะครับ ปากน้ำเพื่อนปากน้ำบัวแดงกินกับปากน้ำเอ็นแก้วเอ็นแก้วก็ได้นะครับ เอ็นแก้วนะครับ จับมาอย่างนี้ แล้วก็พันอย่างนี้นะครับ ต้นมันก็จะประมาณนี้นะครับ กินได้ทั้งรากได้ทั้งใบได้ทั้งต้น อันนี้คือบัวแดงจับปากน้ำเข้ามานะครับ คุเลคุเลแล้วก็ปากน้ำแบบไม่ต้องลอกข้าวเหนียวไม่ได้โชว์นะครับ ให้ดูว่าบัวแดงกินกับอะไรก็ได้นะครับแจ่วก็ได้ ลาบก็ได้ปากน้ำก็ยังได้นะครับ นี่คือปากน้ำนะครับปากน้ำเอ็นแก้วจับเอ็นแก้วเข้ามานะครับ แจ่ว <coughs> เนาะ ข้าวเหนียว กากหมู แจ่วนะครับ แจ่วปลาร้า ตามด้วยกากหมูเลย เอ็นแก้ว เอ็นแก้วนะครับ กินได้ทุกเมนูนะครับ บัวแดงอร่อยมาก ตามด้วยเอ็นแก้ว โอเคนะครับ ใครที่สงสัยว่าบัวแดงกินกับอะไรได้บ้าง กินได้ทุกอย่างครับ อาหารในเมืองไทย โดยเฉพาะปากหนาม แจ่วปลาร้า ส้มตำ ลาบก้อยได้หมดนะครับ เป็นผักที่ค่อนข้างจะรสชาติดีนะครับ ดีมากๆ นะครับ แล้วราคาก็ค่อนข้างจะแพงสำหรับบ้านเรานะครับ โอเคนะครับ ไปเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับวันนี้